วันนี้นะครับผมจะมาให้ความรู้นะครับในเรื่องของเกี่ยวกับภัยของไขมันสะสมในร่างกายของเราซึ่งไขมันในร่างกายนะครับก็จะมีอยู่นะครับแบ่งเป็น3ามตแหน่งด้วยกันนะครับตำแหน่งแรกก็เป็นสิ่งที่ไขมันที่เพื่อนๆคุ้นเคยกันอยู่แล้วเราเรียกว่าไขามันในหลอดเลือดซึ่งไขมันในหลอดเลือดเนี่ยก็แบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะครับก็คือไขมัน คอเลสเตอรอลแล้วก็ขไขมันไตรกีเซาลนะครับไอไขมันพวกเนี้ยนะครับเวลามันอยู่ในหลอดเลือดของเราเนี่ยนะครับมันก็ยังมีไขมันเลวนะครับที่ทําหน้าที่ในการนะครับไหลเวียนอยู่ในกระแสเลือดและก่อให้เกิดการสะสมไขมันคอเลสเตอรอลตามผนังหลอดเลือดแต่ก็จะมีไขมันดีด้วยนะครับที่เราเรียกว่าไขมัน H D L นะครับทำหน้าที่ในการนําไขมันที่ก่อให้เกิดการอุดตันตามผนังของหลอดเลือดนี่แหละนะครับเข้าไปจัดการภายในตับ แต่ก็กไอไข่มันหลอดเลือดเนี่ยนะครับมันก็เป็น ผลจากการที่เราเนี่ยมีไขมันอีก2ชนิดที่สูงเกินกว่ามตาตรฐานหรือสูงเกินกว่าความปลอดภัยนะครับไขมันอันแรกก็คือไขมันชั้นใต้ผิวหนังนะครับซึ่งเราก็อาจจะมองเห็นเป็นไขมันที่ทําให้เราเนี่ยดูไม่สวยนะครับดูไม่เฟิร์มนะครับหรือบางครั้งอาจจะมองเห็นเป็นเ,ออเราเนี่ยนะครับออมีเป็นสิวร้รานะครับหรือผิวเปลือกส้มเป็นต้นสิ่งเหล่านี้มันอาจจะแลดูไม่ได้อันตรายมากนะครับแต่ก็กลับเป็นการเพิ่มความเสี่ยงของ ของโรคพวกกลุ่มอาการเมตาบอลิกซินโดมได้เช่นกันส่วนไขมันที่อันตรายที่สุดนะครับก็คือไขมันชนิดที่3นะครับที่เรียกว่าไขมันช่องท้องของเราเองนะครับดังนั้นนะครับไอไขมันช่องท้องเหล่านี้มันเอ,อ่อมันไม่ได้แค่ทำใหร้รู้สึกว่าคนอ้วนแปลว่าเราเนี่ยตัวใหญ่กว่าคนทั่วไป แต่ภาวะที่เราอ้วนเนี่ยจึงเกิดจากภาวะก้อนของไขมันนะครับเกิดการแทรกนะครับเกิดการตันนะครับเกิดการเกาะในอวัยวะต่างๆจนก่อให้เกิดโรคต่างๆตามมานะครับหรือเราอาจจะเรียกโรคเหล่านี้ว่าโรค NCDs บ้างนะครับหรือว่าโรคเสื่อมบ้างก็ตามนะครับซึ่งไอไขมันเหล่านี้นะครับก็จะก่อให้เกิดผลเสียอย่างแรกเลยนะครับต่อระบบที่เรียกว่าระบบหลอดเลือดและหัวใจเนื่องจากว่าไขมันช่องท้องมันเยอะมาก โอกาสที่ไขมันเหล่านี้จะก่อให้เกิดการแพร่กระจายเข้าไปในหลอดเลือดแล้วก่อให้เกิดโรคไขมันเลือดสูงก็มีตามมานะครับไขมันในเลือดที่มันสูงขึ้น ก็จะเป็นการเพิ่มความเสี่ยงของการที่ไขมันเนี่ยอุดตันตามผนังหลอดเลือดนะครับจึงก่อให้เกิดภาวะไขมันอุดตันนะครับอ,อหลอดเลือดตีบถ้าติดที่สมองก็เสี่ยงต่อการเป็นอามาัมพฤกษ์ติดที่หัวใจก็เสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจติดที่ปลายนิ้วมือนิ้วเท้าก็เสี่ยงต่อการเป็นพวกโรคปลายประสาทชานั่นเองนะครับการที่ไขมันอุดตันตามผนังหลอดเลือดนานเข้า หลอดเลือดเริ่มตีบเราจะมีปัญหานะครับของการเป็นโรคความดันโลหิตสูงความดันโลหิตสูงนานๆหัวใจทํางานหนักก็ทําให้กล้ามเนื้อหัวใจโตนะครับยิ่งหลอดเลือดเกิดการอุดตันด้วยไขยมันนะครับที่หัวใจก็จะทําให้เป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดสุดท้ายก็นะครับจะส่งผลให้เป็นโรคหัวใจล้มเหลว แล้วก็เสียชีวิตในที่สุดช่องท้องเรานอกจากมีหัวใจละนะครับก็ยังมีปอดด้วยหากเรามีไขมันหน้าท้องเยอะนะครับไขมันช่องท้องเยอะก็จะทําให้ปอดของเราเนี่ยทำงานไม่เป็นอิสระก็จะทําให้ปอดเนี่ยขนาดเล็กกว่าคนปกติพอปอดขนาดเล็กการแลกเปลี่ยนอากาศก็เริ่มไม่ดีละการจัดการเลือดดําก็จะแย่ลงนะครับทำให้เราจะมีอาการง่วงเหงาเหานอนตลอดเวลานะครับโดยเฉพาะท่านั่งหรือว่าขณะที่เราขับรถนะครับการที่เราแลกเปลี่ยนอากาศ เป็นจากเลือดดาเป็นเลือดแดงไม่ดีร่างกายก็จะมีการสั่งให้เรา,เ,ราเนี่ยมีการหายใจที่ถี่ขึ้นนะครับจนบางครั้งเราแค่รู้สึกว่าเรานัาง่งเฉยเนี่ยเราก็จะมีปัญหาเรื่องของการเหนื่อยง่ายละนะครับยิ่งตอนนอนนะครับไขมันช่องท้องเราเนี่ยจะเกิดการตีกลับมาที่หน้าของเรานะครับทําให้ปอดเกิดการทํางานหนักปอดรับน้าหนัก,นกข,อของไขมันหน้าท้องไม่ไหวนะครับก็จะทําให้เรามีปัญหาการน,นอนกรนบ้างแหละนะครับยิ่งหน้าโกัวที่สุดก็คือปัญหาของการหยุดหายใจขณะหลับ นะครับก็คือเราจะหยุดหายใจไปเลยทําให้เซลล์สมองเกิดการเสื่อมได้เร็วขึ้นนะครับและทําให้สมองเราเนี่ยก็จะปลุกให้เราเนี่ยตื่นขึ้นมาหายใจขณะหลับตลอดเวลานะครับโดยที่เราอาจจะรู้ตัวหรือเราไม่รู้ตัวเนาะนะครับผลที่ตามมาครับถึงตอนเราตื่นเช้ามาถึงแม้ว่าเราจะนอนเป็น8ชั่วโมงบ้างแหละนะครับ 9ชั่วโมงบ้านแหละตื่นมาจะไม่สดชื่นเพราะเราจะมีช่วงของการนอนหลับลึกที่น้อยมากเลยนะครับที่สําคัญตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีการปวดที่ศีรษะหรือใช้ทอยก็ได้นะครับที่สมองของเราพอเราได้รับออกซิเจนที่น้อยลงนะครับก็จะทําให้สมองเราเสี่ยงต่อการเป็นโรคอาาัลไซเมอร์มากขึ้นนะครับหากหลอดเลือดสมองเกิดการ ตีบตันนะครับก็ยังเป็นอมพลึกได้อีกในอวัยวะตับนะครับตับก็สําคัญต่อกระบวนการการจัดการไขมันในร่างกายนะครับถ้าไขมันในเลือดเยอะตับก็ต้องทํางานหนักด้วยนะครับโอกาสที่ทําให้เป็นตับอักเสบพ,พอตับอักเสบตับจัดการไขมันได้แย่ลงได้ช้าลงไขมันที่ตับ ก็จะจัดก,การได้แย่ลงไข่มันก็จะเกาะที่เนื้อเยื่อตับก็จะเป็นไขมันพอกตับนะครับไขมันพอกตับไปนานๆก็อาจจะทําให้ตับเนี่ยพัฒนากลายเป็นมะเร็งตับก็ได้นะครับการที่เราเป็นโรคเบาหวานนะครับเหตุปัจจัยหนึ่งนะครับไขมัมช่องท้องก็เป็นการเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นโรคเบาหวานเช่นกันนะครับเพราะไขมัมหน้าท้องจะเป็นตัวนะครับทำให้น้ำตาในกระแสเลือด มันลดลงช้ากว่าปกติร่างกายจะเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นภาะวะอินซูลินรีสิสต t นหรือว่า,าดื้อต่ออินซูลินนั่นเองนะครับแต่ตับอ่อนก็ยังคงทํางานหนักต่อไปเพื่อจะพยายามลดน้ําตาลในเลือดนะครับตับอ่อนท,ทำงานหนักจนจะกลายเป็นตับอ่อนอักเสบหรือกลายเป็นมะเร็งตับอ่อนก็ได้โรคไตนะครับความดันที่สูงขึ้นจะทําให้หน่วยไตยที่มีขนาดเล็กนะครับต้องรับแรงดันที่สูงอย่างต่อเน,นื่องตลอดเวลา โดยไตยเริ่มเสื่อมก็จะทําให้เป็นโรคไตเสื่อมได้ช่องท้องของเรานะครับทางเดินอาหารนะครับเราอ้วนมากเลสจะเล่าเยอะโอกาสที่ร่างกายจะสร้างคอเลสเตอรอลเป็นน้ําดีแล้วทาให้เราเป็นนิ่วในถุงน้ําดีก็มีสูงมากขึ้นนะครับรวมถึงอาจจะมีปัญหาเรื่องของออการกดไหลย้อนท้องผูกนะครับท้องผูกนานๆก็เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งลำไส้ได้ด้วยนะครับจนถึงข้อเข่าของเรานะครับเมื่อไรก็แล้วแต่ที่เราอ้วนขึ้น เข่าของเรานะครับมันอ้วนไม่ทันตัวนะครับก็จะเสี่ยงต่อการเป็นข้อเข่าเสื่อมรวมถึงนะครับหากไตของเราเนี่ยมีความเสื่อมการกระจัดโปรตีนพิวรีนออกทางไตได้ไม่ดีนะครับก็พิวรีนก็จะเปลี่ยนเป็นยูริกแล้วยูริกก็จะสะสมตาม ข้อต่างๆของร่างกายนะครับจนทําให้เราเป็นโรคเก่าก็ได้เห็นไหมครับไขมันช่องทองมันชีเรื่องเล่นๆเลยนะครับที่จะก่อให้เกิดโรคภยัยไข้เจ็บมากมายเลยนะครับแล้วถ้าไขามันมันเยอะขนาดนี้ละนะครับอะไรเป็นสาเหตุนะครับที่ทําให้ร่างกายเนี่ยไขยมันสะสมเยอะขนาดนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับก็ไม่ค้นเรื่องของคำว่าโภชนาการหรืออาหารการกินของเรานั่นเองนะครับที่เรากินแบบด้วยความไม่เข้าใจ ของคําว่าโภชนาการที่ถูกต้องนะครับรวมถึงการขาดการออกกําลังกายด้วยแล้วตอนนี้นะครับเราจะทราบได้อย่างไรล่ะนะครับว่าเราเนี่ยมีไขมันในร่างกายของเราเนี่ยเท่าไหรละวิธีที่มั่นยํานะครับแล้วก็ง่ายต่อเราเลยนะครับก็คือนะครับใช้เครื่องวัดองค์ประกอบร่างกายนะครับในการตรวจวัดไขมันในร่างกายซึ่ง มันเป็นเครื่องที่เป็นเทคโนโลยีละระดับสูงเลยนะครับที่เราใช้ BIA หรือคำว่า Bio Electrical Impedance Analysis นะครับในการปล่อยกระแสไฟฟ้าเพื่อประเมินถึงะระดับไขมันในร่างกายของเรานะครับมีความแม่นยำถึงประมาณสัก96%ของเด็กซ่ากันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่เราแนะนำให้คนทุกคนนะครับไม่ว่าจะ อยู่ในกลุ่มคนที่เราคิดว่าเราสุขภาพดีอยู่แล้วหรือกลุ่มเสี่ยงนะครับเราจะต้องรู้ค่าของไขมันในร่างกายนะครับเพราะบางครั้งเนี่โยโรคไขขแค่เจ็บที่เราเป็นเนี่ยนะครับมันกําลังอยู่ในระยะของการไม่แสดงอาการก็อาจจะเป็นไปได้นะครับดังนั้นการรู้ตัวแต่เนิ่นๆสำคัญมากเลยการที่เราจะดูว่าแล้ววันนี้ เรามีค่าของไขมันในร่างกายไขมันหน้าท้องนะครับถึงระดับที่ทําให้เรามีความเสี่ยงระดับไหนละนะครับวันนี้เป็นสิ่งที่เราทุกคนจะต้องรู้ให้ได้เลยนะครับแต่หากวันนี้ครับเราแค่ดูจากตัวของเราแล้วเราก็รู้แล้วแหละว่าไขมันของเราเนี่ยเกินอย่างแน่นอนนะครับแล้วเราต้องการที่จะลดไขมันในร่างกายนะครับก็มีอยู่2วิธีนะครับที่อยากจะพูดในวันนี้นะครับก็คือ1การออกกําลังกายให้ได้ประมาณสักครั้งละ 45ถึง1ชั่วโมงนะครับ1สัปดาห์5วันให้ได้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าถึงเราทำได้การออกกำลังกายสามารถลดไขมันได้ไม่เกิน20%นะครับแท้ที่จริงแล้วอีก80%คือการที่เราเลือกใช้โภชนาการที่ถูกต้องนะครับก็คือครบมือ้อครบหมู่ครบสัดส่วนแถมคลีนปรูงคลีนสันพิษง่ายกว่าและสามัญกว่าดังนั้นครับหากวันนี้นะครับเราเป็นหนึ่งคนที่ต้องการดูแลร,รูปร่างและสนใจสุขภาพโภชนาการสมบูรณ์แบบ ครบ้มือครบมือครบ,บสัสัดส่วนคลีปรปุงเคลียรสันพิษจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการลดไขมันของเรานะครับและเรานะครับสุขภาพที่ดีห่างไกลโรคเสื่อมเราสามารถมีชีวิตและสุขภาพที่ดีอย่งแน่นอนครับ